สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้ชมมิวสิกวิดีโอตัวเต็มเพลง Ready for Love ของสี่สาว BLACKPINK กันแบบเต็มๆไปแล้ว ก็เรียกได้ว่า Blink ต่างปลื้มปริ่มที่ทาง PUBG Mobile ได้ทำ เอ็ม วี ออกมาดีสุดๆ โดยเฉพาะ เอ ไอ ของสาวๆ ที่ถอดแบบมาจากตัวจริง ทั้งรูปร่างหน้าตารวมไปถึง inner การร้องเพลงอีกด้วยนะคะ แล้วงานนี้เนี่ยแฟนๆ ก็ได้เห็นการแรปแบบสับๆ ของ LISA แน่นอนว่าเมื่อพวกเราได้ฟัง LISA แรปในเพลง Ready for Love ต้องบอกเลยนะคะว่า LISA เธอแรปดีมากๆ ชัดถ้อยชัดคำ มีความ swag สุดๆ แล้วใน เอ็ม วี ที่ LISA เธอเป็นสาว biker หลบสายฟ้าฝ่าพายุ ช่างเป็นอะไรที่เท่มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เมื่อ เอ็ม วี เพลง Ready for Love ได้ถูกปล่อยออกมา ความแรงของเพลงนี้ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียยักษ์ใหญ่อย่าง YouTube ด้วยนะคะ โดยขึ้นเป็นวิดีโอยอดนิยมอันดับหนึ่งบน YouTube ถึง หกสิบ ประเทศทั่วโลก ในหมวด music แล้วเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า LISA BLACKPINK เธอเป็นแรปเปอร์ที่แรปได้อย่างมีเสน่ห์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลง Money ซึ่งเป็นเพลงในอัลบั้มเดี่ยวของ LISA ก็เรียกได้ว่าได้รับความนิยมอย่างมากมาย เป็นเพลงแรปที่ขายดีที่สุดในอเมริกา หรือแม้กระทั่งยอดวิวในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่าง YouTube กว่า หกร้อย ล้านวิว และล่าสุดตอกย้ำกับความนิยมของเพลง Money โดยยอด stream บน Spotify กว่า ห้าร้อย ล้าน stream นอกจากนี้นะคะในการจัดอันดับเพลง K-POP ที่ได้รับความนิยมสูงสุดบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียยักษ์ใหญ่อย่าง TikTok ก็มีเพลง Money ของ LISA BLACKPINK ด้วย แอดมินขอหยิบยกบทความจากสื่ออินเตอร์มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ โดยที่สื่อเขากล่าวว่าปฏิเสธไม่ได้เลยว่าวงการ K-POP ประสบความสำเร็จในวงการเพลงระดับโลก แฟนๆ K-POP สามารถเข้าถึงศิลปินคนโปรดได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Twitter TikTok จนทำให้เพลง K-POP หลากหลายเพลงได้แพร่ระบาดกลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกบน TikTok และถูกนำไปใช้ในรูปแบบต่างๆบนแพลตฟอร์มความบันเทิงยอดนิยม เพลง Money ของ LISA BLACKPINK ได้รับความนิยมจนกลายเป็นไวรัลไปทั่วโลก LISA ทำให้เพลง Money กลายเป็นเพลงอันดับหนึ่งของศิลปินหญิง K-POP ที่ได้รับความนิยมสูงสุดบน TikTok โดยมีการเต้น cover กว่า สี่ล้านหกแสนครั้งในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่าง TikTok และแอดมินต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่าแค่ใน TikTok เท่านั้นยังไม่ได้รวมกับโตอินหรือว่า TikTok ของจีน ที่เรียกได้ว่า fanboy fangirl เนี่ยพร้อมใจออกมาเต้น cover เพลง Money ของ LISA จนสั่นสะเทือนโตอินกันมาแล้ว แม้แต่นางเอกดาราจีนยอดนิยมอย่างไปลู่ก็ได้เต้นเพลง Money ของ LISA ในโตอินด้วยเช่นกัน ก็เรียกได้ว่าเพลง Money ของ LISA ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามทั้งใน TikTok และในโตอินนะคะเพื่อนๆ นอกจากนี้สื่อยังได้รวบรวม สิบ อันดับเพลง K-POP ที่ได้รับความนิยมสูงสุดบน TikTok มาด้วยนะคะ อันดับ สิบ คือเพลง After School ของ Weekly ได้รับความนิยมโดยมีการ cover dance บน TikTok กว่า สามแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อย รายการ อันดับ เก้า เป็นเพลง Wadada ของ Kep เลอร์นะคะ กลายเป็นไวรัลด้วยยอด cover ใน TikTok กว่า สี่แสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย รายการ อันดับ แปด เป็นเพลงกังนัมสไตล์ของไซ เป็นไวรัลใน TikTok กว่า ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย รายการนะคะ และอันดับ เจ็ด เป็นเพลง Polaroid Love ของ ENHYPEN ถูกนำมาใช้ cover บน TikTok กว่า หกแสนสามหมื่นสองพันสามร้อย รายการ อันดับ หก เป็นเพลง Any Song ของ Zico ได้รับความนิยมบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่าง TikTok มีการ cover ไปกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันสามร้อย รายการ อันดับ ห้า ตกเป็นของเพลง ดารารีของ Treasure นะคะ ที่ถูก cover มากกว่า แปดแสนเจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อย ครั้งบน TikTok อันดับ สี่ เป็นเพลง Permission to Dance ของ BTS ที่ได้รับความนิยมบน TikTok จนกลายเป็นไวรัลที่มีการ cover กว่า หนึ่งล้านหกแสน รายการทั่วโลก อันดับ สาม เป็นเพลงซูมของเจสซี่หรือเจสสิก้าโฮแรปเปอร์สาวชาวเกาหลีใต้กับเพลงซูมที่กลายเป็นไวรัลสุดฮิตที่มีการ cover บน TikTok กว่า สี่ล้านสามแสน ครั้งทั่วโลก อันดับ สอง คือเพลง Money ของ Lisa BLACKPINK ที่แอดมินได้กล่าวไปแล้วนะคะ ว่ามีการ cover กว่า สี่ล้านหกแสน ครั้งทั่วโลก และอันดับหนึ่งที่เป็นเพลง K-pop ที่ได้รับความนิยมสูงสุดบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่าง TikTok คือเพลง Way Back Home ของชอนที่กลายเป็นซิงเกิลยอดฮิตมีการ cover บนแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันอย่าง TikTok มากกว่า สี่ล้านแปดแสน รายการทั่วโลก ก็เรียกได้ว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุคทองของวงการ K-pop จริงๆอะนะคะ และสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ